สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้แล้วกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี
ใครที่มาถึงแล้วนะคะนักเรียนสามารถพิมพ์ชื่อตัวเองลงในแชทได้เลยนะคะชื่อเลขที่นะคะ
สวัสดีเป็นคำทักทาย ของไทยมาตั้งแต่โบราณ ปู่ย่าตายายสืบสานคำทักทายนั้นพูดว่าสวัสด
ระหว่างนี้เราก็จะฟังเพลงรอเพื่อนๆไป
เลขีที่ค่ะมาแล้วค่
สวัสดี
ค่
ะ
สวัสดีสวัสด
ะ หนูพิมพ์ชื่อลงไปในแชทได้เลยค่ะชื่อเลขที่นะคะ
ี ไม่ว่าจะไปที่ใด เมื่อเราพบเจอผู้ใหญ่ต้องยกมือไหว้ทักทายว่าสวัสด
อุ้ยตัวเล็กมาเรียนคอมกับคุณครูนะคะตัวเล็กค่ะ
ี
โอ้ยวันนี้มีเพื่อน Happy Valentine Day ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกพิมพ์ชื่อกับเลขที่ได้เลยนะคะ
สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย
ทุกคนเปิดกล้องค่ะเปิดกล้องค่ะ
ยกมือพนมขึ้นไหว้แล้วกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี
จะไปเอากระดาษมาเล่น
สวัสดีเป็นคำทักทาย
ฟิวเราเอากระดาษ
ของไทยมาตั้งแต่โบราณ ปู่ย่าตายายสืบสานคำทักทายนั้นพูดว่าสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี
อ้าวโอเคนะคะ ทักทายกันพอประมาณนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนักเรียนทั้ง 18 คนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชากับคอมพิวเตอร์กับครูติ๊กนะคะมาเพิ่มอีกคนนะคะ เป็น 19 คนนะคะ วันนี้เราเรียนด้วยกันนะคะ นักเรียนหลังจากเราเรียนเสร็จนะคะ วันนี้จะมีแบบฝึกหัดออนไลน์ ก็คือนักเรียนสามารถคลิกลิงก์แล้วไปทำแบบทดสอบได้เลยนะคะทีนี้วิธีการคลิกลิงก์ถ้าบางคนเข้าไม่ได้นะคะ
มีเวลากำหนดไหมคะ
ไม่มีค่ะ ให้ทำนะคะ แล้วให้ถ้านักเรียนนะคะเข้าลิงก์ไม่ได้เนี่ย นักเรียนช่วยล็อกอินด้วยอีเมลของ Gmail ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ password ลงไปด้วย ถ้าใครจำ password ไม่ได้นะคะนักเรียนอาจจะต้องสมัครอีเมลใหม่ หรือทำอย่างไรก็ได้ให้ทำแบบทดสอบได้นะคะโอเคนะคะ งั้นเราจะมาเริ่มบทเรียนกันของวันนี้นะคะ บทเรียนวันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ เรามาดูกันว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใดนะคะ ที่ เราควรจะรู้จักกันบ้าง นักเรียนพร้อมดูวิดีโอไปพร้อมกับคุณครูหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วนะคะโอเค
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว ค่ะพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูวิดีโอไปด้วยนะคะ
พอแล้วครับ
สักครู่ค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวนะ
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ จอภาพ หรือ มอนิเตอร์ เป็นอุปกรณ์การแสดงผลที่สำคัญที่สุด จะเป็นส่วนที่ติดต่อกับผู้ใช้โดยตรง เพราะเราสามารถมองเห็นข้อมูลที่แสดงผลได้
นักเรียนปิดไมโครโฟนด้วยค่ะ
โดยผ่านจอภาพของเรา จอภาพของคอมพิวเตอร์มีอยู่ด้วยกันสองแบบ คือ จอแบบ CRT และจอแบบ LCD ซึ่งจอภาพสองแบบนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันในเรื่องของรูปแบบ นั่นก็คือจอแบบ CRT ส่วนใหญ่เป็นจอภาพที่นิยมใช้สำหรับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ มีขนาดใหญ่คล้ายโทรทัศน์ เมื่อก่อนได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่เมื่อจอภาพแบบ LCD เข้ามาแทน จอภาพแบบ CRT ก็เริ่มมีน้อยลง จนในปัจจุบันนี้เราแทบไม่เห็นร้านขายคอมพิวเตอร์มีจอแบบนี้วางขายอีกแล้ว ส่วนจอภาพแบบ LCD นั้น มีทั้งแบบที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ และในแบบของโน้ตบุ๊ก เนื่องจากเป็นจอภาพที่มีขนาดและรูปร่างที่บาง ทำให้สะดวกสำหรับการพกพาไปไหนมาไหน แต่จอภาพแบบ LCD นี้ก็มีราคาที่แพงกว่าจอภาพแบบ CRT เคส คือกล่องหรือโครงสร้างสำหรับเก็บประกอบอุปกรณ์ต่างๆ ของคอมพิวเตอร์ไว้ภายใน ซึ่งขนาดของเคสก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่การใช้งานหรือความเหมาะสมในการใช้งานของแต่ละคน รวมทั้งสถานที่เก็บอุปกรณ์เหล่านั้นด้วยว่ามีพื้นที่มากน้อยเพียงใด และในตัวเคสก็จะมีในส่วนของ Power Supply ติดมาด้วย Power Supply เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชิ้นส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ซึ่งถ้าคอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์ต่อพ่วงเยอะๆ เช่น Hard Disk CD-ROM Drive DVD Drive ก็ควรเลือก Power Supply ที่มีจำนวนวัตต์สูง เพื่อให้สามารถจ่ายกระแสไฟได้เพียงพอต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ด หรือแป้นพิมพ์ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องต้องมี เนื่องจากตัวคีย์บอร์ดใช้สำหรับการพิมพ์หรือป้อนข้อมูลต่างๆ ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ ในตัวคีย์บอร์ดจะมีทั้งที่เป็นตัวอักษรที่เป็นภาษาหลักของแต่ละประเทศ รวมทั้งภาษาหลักอย่างภาษาอังกฤษอยู่ด้วย และยังมีข้อมูลทั้งตัวเลขและฟังก์ชันต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการใช้งานและอื่นๆอีก เพื่อใช้สำหรับลงข้อมูลในตัวเครื่องของเรา โดยส่วนใหญ่แล้ว คีย์บอร์ดมีลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน แต่ในปัจจุบันก็อาจมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของคนออกแบบนั่นเอง ฮาร์ดดิสก์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกข้อมูล หรือเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์ และเป็นอุปกรณ์ที่ติดมาพร้อมกันกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งตัวฮาร์ดดิสก์จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม และมีแผงวงจรสำหรับควบคุมการทำงานอยู่ด้านล่าง และช่องสำหรับเสียบสายไฟเลี้ยง และสายสัญญาณต่างๆ โดยที่ส่วนประกอบภายในจะปิดไว้อย่างมิดชิด เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น เมนบอร์ด เป็นแผ่นวงจรไฟฟ้าแผ่นใหญ่ที่รวมเอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆภายใน PC ทั้งหมด CPU มีหน้าที่ในการประมวลผล หรือเรียกว่า Processor หรือชิป เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากมีหน้าที่ในการประมวลผลจากการป้อนข้อมูลลงไป การ์ดแสดงผล หลักการทำงานพื้นฐานของการ์ดแสดงผลจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อโปรแกรมต่างๆ ส่งข้อมูลมาประมวลผลที่ CPU เมื่อ CPU ประมวลผลเสร็จแล้ว ก็จะส่งข้อมูลที่จะนำมาแสดงผลบนจอภาพมาที่การ์ดแสดงผล จากนั้นการ์ดแสดงผลก็จะส่งข้อมูลนี้มาที่จอภาพตามข้อมูลที่ได้รับมา การ์ดแสดงผลรุ่นใหม่ๆที่ออกมาส่วนใหญ่ก็จะมีวงจรในการเร่งความเร็วของการแสดงผลภาพ3มิติ และมีหน่วยความจำมาให้มากพอสมควร โดยที่การ์ดบางรุ่นสามารถประมวลผลได้ในตัวการ์ด ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระการประมวลผลให้ CPU จึงทำให้การทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นเร็วขึ้นด้วย ซึ่งตัวการ์ดแสดงผลนั้นจะมีหน่วยความจำในตัวของมันเอง ถ้าตัวการ์ดมีความจำมาก ก็จะได้รับข้อมูลจาก CPU ได้มากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้การแสดงผลบนจอภาพมีความเร็วสูงขึ้นด้วย
อ้าวโอเคนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูนะคะ คุณครูคิดว่ามันน่าจะมีบางอย่างที่ยากไปสำหรับนักเรียนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูติ๊กจะลองสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองสักครู่นะคะ รู้สึกว่าหน้าจอมันจะไม่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูติ๊กแชร์ให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
Good.
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าแท็บละกันนะคะแชร์แท็บน่าจะโอเคกว่านะคะ นักเรียนค่ะเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้นักเรียนฟังคุณครูอธิบายให้กับนักเรียนนะคะ สอนอยู่ค่ะ สอนอยู่ค่ะด่วนไหมคะเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวโทรกลับค่ะค่ะ นักเรียนฟังนะคะ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะคะเรามาดูกันว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะในคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยค่ะนักเรียนค่ะอย่างที่หนึ่งเลยปึ๊บ อันนี้รูปอะไรคะนักเรียน
คอมพิวเตอร์ค่ะจอภาพครับคอมพิวเตอร์
เยี่ยมมากใครตอบ
คอมพิวเตอร์ค่ะ
จอภาพเมื่อกี้ ใครตอบจอภาพเมื่อกี้
จอภาพครับ ภาพครับ ค่ะ
ใครตอบจอภาพยกมือขึ้น
LCD
จะ โอเคใครที่ตอบจอภาพ
LCD ครับ
ฟังนะใครที่ตอบจอภาพบวก1คะแนนนะคะบวกให้1คะแนนครูติ๊กบวกให้นักเรียน1คะแนนนะคะดังภาพที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะคะเรียกว่าจอภาพ หรือมอนิเตอร์นั่นเองนะคะภาษาอังกฤษมอนิเตอร์นะคะภาษาไทยเรียกว่าจอภาพ จอภาพเป็นส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง
มอนี
ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กไม่ว่าจะเป็นคอมตั้งโต๊ะนะคะก็จะมีจอภาพด้วยนะคะจอภาพในลักษณะปัจจุบันจะเป็น LCD นะคะนักเรียนจะแบนๆหน่อยนะคะจะเป็นแบนๆหน่อยนะคะ จะไม่ใช่หนาๆเหมือนสมัยเมื่อก่อนนู่นแล้วนะคะนักเรียนอาจจะเกิดมาไม่เคยเห็นแบบจอคอมหนาๆใหญ่ๆนะคะอาจจะเคยเห็นแต่แค่จอ คอมพิวเตอร์ที่บางๆนะคะเรียกว่าจอแบบ LCD นะคะอ้าวถัดมาค่ะ ถัดมานะคะ นี่ก็คือส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์อีกอันหนึ่งเรียกว่าเคสนะคะนักเรียนเคสจะเป็นกล่องๆนะคะกล่องๆนะคะที่นักเรียนไว้กดปุ่มเปิด คอมพิวเตอร์นะคะเรียกว่าเคสนะคะเรามาดูว่าอุปกรณ์ด้านในของเคสมีอะไรบ้างนะคะนักเรียน อุปกรณ์ด้านในของเคสเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูนะคะ อุปกรณ์ด้านในของเคสมีอย่างแรกเลยก็คือ power supply นะคะ power supply นะคะเป็นตัวจ่ายกระแสไฟให้กับ ตัวคอมพิวเตอร์นะคะเรียกว่า power supply จะอยู่ในเคสเมื่อกี้แหละนะคะจะอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นะคะ อ้าวต่อมาถัดมาจาก power supply นะคะ
วันเราจะไป
ก็จะมี ก็จะมีฮาร์ดดิสก์ค่ะนักเรียนฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็จะอยู่ในกล่องเคสนะคะ เมื่อกี้ฮาร์ดดิสก์จะเป็นตัวเก็บข้อมูลสำหรับคอมพิวเตอร์นะคะ ตัวเก็บข้อมูลนะคะลูก เวลาจะบันทึกจะเซฟอะไรเนี่ย มันจะบันทึกไปที่ฮาร์ดดิสก์นะคะ เอาถัดมานะคะ ก็จะมีตัวเมนบอร์ดค่ะ เสียงดังหน่อยนะคะลูกนะครูติ๊กอยู่ที่ตึก MEP ลูกนะคะ อ้าวอันนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดนะคะ ที่จะเป็นตัวส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์ก็จะมาเสียบที่เมนบอร์ดนี้นะคะ เมนบอร์ดก็อยู่ในเคสเหมือนกันนะคะบรรจุไว้ในเคสนะคะ นอกจากมีเมนบอร์ดแล้วก็มี CPU ค่ะ CPU ก็จะวางอยู่บนเมนบอร์ดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อยู่ในเคสกล่องสี่เหลี่ยมนั่นอีกทีหนึ่งนะคะ CPU เนี่ยเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์นะคะCPU เป็นสมองของคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นส่วนประกอบสำคัญหลักของคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ถ้าไม่มี CPU คอมพิวเตอร์ไม่สามารถประมวลผลได้นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมานะคะ ก็จะมีส่วนประกอบอย่างอื่น เช่นการ์ดจอนะคะ การ์ดจอนี่ก็จะไว้สำหรับประมวลผลภาพนะคะ ที่ใช้ความละเอียดสูงนะคะ ใครที่เล่นเกมทำกราฟิกนะคะ จะต้องใช้การ์ดจอที่มีคุณภาพที่ดีนะคะ ต่อไป นอกจากมีการ์ดจอแล้วนะคะ อุปกรณ์ด้านนอกที่สำคัญนะคะสำหรับคอมพิวเตอร์ก็ได้แก่คีย์บอร์ดนะคะ หรือแป้นพิมพ์นั่นเองนะคะ จะมีตัวอักษรกอไก่ขอไข่นะคะ มี A B C มีตัวเลข 1 2 3 และมีสัญลักษณ์อื่นๆอีกมากมายบนคีย์บอร์ดนะคะ ไว้ให้สำหรับนักเรียนพิมพ์งานนะคะ หรือใช้ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะคะ พิมพ์ตัวเลขลงไปก็ได้นะคะ นอกจากนี้ความสามารถของคีย์บอร์ดยังมีหลากหลายอีกมากมายนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนกันอีกเยอะเลยนะคะ ทีนี้นอกจากคีย์บอร์ดแล้วนะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์อย่างอื่น เช่น เดี๋ยวนะครูติ๊กขอแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ รอสักครู่ เดี๋ยวนะปึ๊บ เดี๋ยวคุณครูขอแชร์หน้าจอก่อนนะคะ ไม่ใช่แท็บสิ ต้องเป็นหน้าต่าง
หนูเหรอ
อันนี้นะคะเป็นมอนิเตอร์เนาะหรือจอภาพนั่นเองนะคะนี่เป็นรูปน่ารักน่ารักให้กับนักเรียนได้เห็น นักเรียนเห็นนะคะ เห็นไหมลูก อันนี้จอภาพครูติ๊กได้พูดถึง
เห็นครับ
ครูติ๊กได้พูดถึงไปแล้วนะ
เห็นครับ
จอภาพครูติ๊กพูดถึงไปแล้ว ต่อไปถัดมานะคะ จากจอภาพก็เป็นเมาส์นะคะนักเรียนเมาส์อันเล็กๆนะคะ ไว้สำหรับคลิกใช่ไหมคะ คลิกหน้าจอมีคลิกซ้ายคลิกขวานะคะ มี double click ด้วยเนาะอันนี้นะคะ นะไว้เป็นตัวนำเข้าข้อมูลนะคะ เป็นการคลิกข้อตกลง เป็นการคลิกข้อสอบเนี่ยนักเรียนคลิกได้นะคะ เดี๋ยวนี้บางคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถใช้มือจิ้มแทนเมาส์ได้ด้วยนะคะนะยังมีแท็บเล็ตใช่ไหมคะ มีโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ มีโทรศัพท์บางมี โน้ตบุ๊กบางรุ่นนะคะ ที่เอาเมาส์จิ้มหน้าจอได้ ก็คือเอามือเนี่ยไปจิ้มค่ะได้นะคะทำงานแทนเมาส์นะคะ อ้าวถัดมานะคะ อันนี้ก็คืออะไรคะ
คีย์บอร์ดครับ
คีย์บอร์ดนะคะ
คีย์บอร์ดครับ
เยี่ยมมากๆค่ะค่ะ
คีย์บอร์ดค่ะ
รูปครูติ๊กอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดค่ะ
ใช่ค่ะ รูปครูติ๊กอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ขออภัยด้วย แต่นี้เป็นรูปคีย์บอร์ดนะคะ เนาะคีย์บอร์ดก็เป็นตัวนำเข้าข้อมูลนะคะ เป็นอุปกรณ์สำคัญของคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนสามารถเห็นด้วยตาแล้วก็สัมผัสได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ นักเรียนค่ะครูติ๊กถามหน่อยค่ะ คีย์บอร์ดนี้เรากินน้ำหรือกินขนมหกลงบนคีย์บอร์ดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะไม่ได้
ค่ะ ไม่ ได้ค่ะ
นอกจากคำว่าไม่ได้ก็ไม่ควรด้วยนะคะ
ไม่งั้นคีย์บอร์ดจะพังค่ะ
ถ้าน้ำหกลงไปที่คีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย อาจทำให้คีย์บอร์ดหรือโน้ตบุ๊กเสียได้เลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องระวัง คุณครูถึงห้ามบอกว่าเวลาเข้าห้องคอมพิวเตอร์ไม่ควรนำน้ำเครื่องดื่มขนมเข้าห้องคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนช่วยกันปฏิบัติตามกฎระเบียบของการใช้ห้องคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ อุปกรณ์ถัดไปนะคะ อันนี้ก็เช่นกันเคสนะคะ เมื่อกี้ครูติ๊กได้อธิบายเคสไปแล้วเนาะ ได้อธิบายไปแล้วนะคะ อะไรบ้างนะคะที่อยู่ในเคสพอจะจำได้ไหมคะ อะไรบ้างที่อยู่ในเคสคะ
CPU
CPU
CPU ครับ
อะไรอีกพอจำได้ไหม Power อะไร
CPU ค่ะ
อ๋อ เมนบอร์ดเยี่ยมมาก
เคสค่ะ
ไม่เคสไม่ได้อยู่ในเคสครูติ๊กถามว่าอะไรอยู่ในเคสบ้าง มี CPU มีเมนบอร์ด
จอครับ
มีการ์ดจอเก่งมาก มี power supply ด้วยใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ขนาดป.1 ยังตอบได้แล้วนะ เยี่ยมมากเลย วันหลังเรามาแกะคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะคะ อยากแกะหรือยังคะ
แกะแล้วครับ
มีคนอยากแกะด้วยนะคะ
ใช้
แกะแล้วห้ามทำพังนะ
แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาแกะได้ด้วยกันนะคะ อุปกรณ์ถัดไปค่ะ อุปกรณ์ถัดไปนะคะ วางพร้อมกันเอามาต่อกันให้หมดนะคะ เราก็จะเรียกอุปกรณ์เหล่านั้นที่รวมกันว่าคอมพิวเตอร์นะคะ โอเค
คอมพิวเตอร์ค่ะ
คอมพิวเตอร์
ใช่ คอมพิวเตอร์เราเอามาต่อรวมกันแล้วทำงานได้เปิดออกอะไรอย่างเงี้ย เราเรียกว่าคอมพิวเตอร์นะคะ โอเคนะคะ อ้าว ดังนั้นตอนนี้ถึงเวลาทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ
คอมพิวเตอร์
ทำแบบฝึกหัดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ลิงก์แบบฝึกหัดอยู่ไหนเอ่ย ลิงก์แบบฝึกหัดอยู่ไหนเอ่ย
มีที่คุยค่ะ
ไม่ใช่ ลิงก์แบบฝึกหัดมีที่ครูติ๊ก รอสักครู่ อ้าวครูติ๊กกำลังเปิดให้ ลิงก์แบบฝึกหัดนักเรียนนักเรียนดูหน้าจอภาพก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นลิงก์แบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ เรื่องของใบงานที่ 1 อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 MEP นะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุลตัวเองลงไป แล้วก็ติ๊กชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 MEP แล้วก็ติ๊กเลขที่นะคะ แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องกับอุปกรณ์ดังกล่าวนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 5 ข้อ มีทั้งหมดอยู่ 5 ข้อนะคะ
เย้ค่ะ อันนี้สอบอันนี้สอบ
ค่ะ ใช่มีทั้งหมดอยู่ 5 ข้อ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำ โดยการที่ครูส่งลิงก์ไปให้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ผ่านครูเอไปได้ไหมคะ ส่งลิงก์ผ่านครูเอไป
ได้ครับ
เสร็จแล้ว ฟังนะคะ เสร็จแล้วครูติ๊กจะรอคำตอบนักเรียนนะคะคำตอบนักเรียนจะ
ได้ค่ะ
พุ่งมาที่คุณครูเลย พุ่งมาด้วยความเร็วสูงเลยนะคะ เวลานักเรียนกดส่งเนี่ยนะ คะแนนจะวิ่งมาหาคุณครูเลย คุณครูจะทราบคะแนนทันทีนะคะ ดังนั้นนักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะนะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะรอ คะแนนอยู่ทางนี้นะคะ แล้วก็ใครไม่ทัน
ทางไหน
นะคะ ให้ตามไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ ในกลุ่มเฟซ แล้วก็ลิงก์แบบฝึกหัดครูติ๊กก็จะเอาไว้ให้ในกลุ่มเฟซอีกเช่นเดียวกันนะคะ
สอง
ใครไม่ทันไปตามเรียนทีหลังนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ คิดถึงค่ะ ค่ะ น่าฮักเฮ้ย